คาดว่าจะเป็นรถไฟฟ้ามีสิทธิ์ไหม
ผมว่าอาจจะมีสิทธิ์ไหม
ราคาจะเพิ่มขึ้นเท่าเดิมหรือน้อยลง นะครับผมวันนี้ก็พบกันอีกแล้วนะครับกับ ISUZU KingYont BKK นะครับผม
ใช่ครับน้องเนว
พบกันอย่างนี้เวลามีข่าวสารของ ISUZU KingYont นะ
ก็ถ้ามีอะไรที่อัปเดตเราก็อยากจะมาแจ้งลูกค้าให้รับทราบเนาะ
ครับผมก็เรื่องในวันนี้นะครับตอนนี้กำลังเป็นที่นิยมกันเลยเกี่ยวกับ
กำลังเป็นเริ่มเป็นกระแสละ
เป็นกระแสแล้วเกี่ยวกับตัว X Series ของเรา
ใช่ครับ
ในโฉม 2024 นะครับ
ใช่ใช่
วันนี้เราจะลองมาวิเคราะห์กันดูว่าจะมีอะไรเปลี่ยนบ้าง
ได้เลยน้องนิว
อันนี้ต้องบอกก่อนนะวงเล็บไปเลยว่าวิเคราะห์เท่านั้นเพราะเรายังสองคนยังไม่รู้เหมือนกัน
คือ ไม่มีอะไรผิดไม่มีอะไรถูกแต่แค่จะมาวิเคราะห์ว่ามันน่าจะมีอะไรเปลี่ยนแปลงไปบ้างครับ
เพราะว่าตัวจริงเนี่ยจะได้เห็นในสิ้นเดือนนี้แหละ
ก็จะเห็นพร้อมๆกันวันที่
30
กรกฎา
ไม่ มกรา
อ๋อโอเคครับ
โอเคมาเริ่มกันเลยดีกว่าพี่ปุ้ม
ครับนิว
ตัว X Series ที่จะเปลี่ยนใหม่เนี่ยพี่ปุ้มคาดการณ์ว่าจะเปลี่ยนทั้งหมดกี่จุด
คร่าวๆผมก็คิดว่าน่าจะประมาณ5 ถึง 7 จุด
5 ถึง 7 จุด
ใช่โดยประมาณนะ
5 ถึง 7 จุดนะครับเรามาเจาะลึกกันดีกว่าว่าเอา7จุดแล้วกันตีต่างว่า 7จุด
อืม 7ก็ได้
มีอะไรบ้าง อย่างแรกเลย
ถ้าตามสไตล์ของ X Series เนี่ยนะฮะ
ครับ
แรกๆก็จะเห็นที่ชัดเจนก็จะเป็นพวก กระจังหน้า
กระจังหน้า
ที่จะไม่เหมือนรุ่น ปกติทั่วไปเลย
อันนี้ได้ไหมเดาว่าเป็นเหมือนตัวของ D-Max ตัวล่าสุดที่ออกมาไอตัวพวก Highlander
คล้ายๆแต่ผมคิดว่าอาจจะมีสีแดงแซมเข้ามาเพื่อให้เรารับรู้รับทราบว่ามันเป็น X Series เนาะสีแดงดำอะไรประมาณเนี้ย
กระจังหน้าจะเป็นประมาณรังผึ้งอย่างนี้มั้ย
ก็คิดว่าจะเป็นอย่างนี้แหละครับแต่ว่า ก็ต้องจะมีสีแทรกเข้าไป
สีอาจจะแตกต่างจากพวก Highlander
ใช่ครับเขาโครงก็จะประมาณนี้แล้วก็
นะครับ อันที่สอง
อาจจะเป็นพวกเกี่ยวกับไฟหน้าก็จะเปลี่ยนจากรุ่นเดิมไปเลยเปลี่ยนจากรุ่นเดิมหมายถึงเดิมจาก
เพราะ
X Series เดิมนะฮะ
ไอซีรีส์เดิมเนี่ยไฟจะไม่รวมถูกไหม
ถูกต้องครับ
จะไม่รวมจะแยกกันอยู่ไฟหรี่ไฟเลี้ยว
ถูกต้องตอนนี้ไฟเลี้ยวก็คงจะย้ายเข้ามาอยู่ในโคมเหมือนกับพวก
เหมือน Highlander
Highlander Isuzu ปกติ
แล้วอันที่สามอ่ะพี่ปุ่ม
ก็น่าจะเป็นเกี่ยวกับไฟท้าย
ไฟท้าย
ไฟท้ายก็อาจจะเป็นแบบสามชั้นเหมือนรุ่นใหม่ รุ่นกระบะรุ่นปัจจุบัน
เพราะตอนนี้ Isuzu นี่จะเป็นไฟท้าย3ชั้นหมดแล้ว
ใช่ครับ
ยกเว้นตัว X Series ถูกปะ
ใช่ใช่ใช่ที่
อันนี้คาดการไว้ อันที่สาม
คาดว่าน่าจะเปลี่ยนแล้วก็ที่จะเห็นชัดเจนก็จะเป็นพวกชุดสเกิร์ตรอบคันที่จะ
อันที่สี่ สเกิร์ตรอบคัน
น่าจะมาใหม่
ของ Highlander ไม่มีใช่ไหม
ไม่มีครับไม่มี
ไม่มี อันนี้ส่วนมากจะมาในตัวของพวก X Series มากกว่า
X Series เพื่อให้ดูรถไม่สูงมากแต่จริงๆคือความสูงอาจจะเท่ากระบะนี่แหละฮะแต่ว่าพอเราติดสเกิร์ตเข้าไปความสูงมันก็จะเหมือนลดน้อยลงแต่จริงๆไม่ได้ลดน้อยลงก็คือใช้งานได้ปกติ
ให้มันดูแต่งทรงดูเตี้ย
ครับ ดูสปอร์ตใช่ดูสปอร์ตขึ้น
โอเค ต่อไปอันนี้5มะ
ใช่ใช่
5เป็น
ใช่ก็อาจจะเป็นเกี่ยวกับสติกเกอร์ลายใหม่ ที่ไม่เหมือน X Series รุ่นเดิม ก็คือไอ้ตัวคาดเนี่ยมันจะมี เขาเรียกว่าเค้าโครงของมันอาจจะเปลี่ยนไปลวดลาย
อืมอืม อืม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 
ของตัวคาดทั้งด้าน หน้าฝากระโปรงแล้วก็ด้านท้ายกระโปรงหลังด้วย
อืมอืม
ประมาณ
อย่างที่หกพี่ปุ้ม ภายในไหม
ก็จะเป็นภายใน
อืม
น่าจะเป็นเกี่ยวกับสีเบาะสีเบาะอาจจะมีสีแดงแซมเข้ามานี่แหละแต่อาจจะแซมตรงไหนบ้างจะเหมือนรุ่นเดิมหรือเปล่า
อืม แล้วตัวเก่าเป็นสีอะไรอ่ะ
ก็เป็นสีดำแต่ว่ามีแทรกสีแดงอยู่ที่บ่าของเบาะอะไรขอบ
สีแดง อันนี้เปลี่ยนเป็นสีแดงพาดเบาะดำมาได้ไหม
<laughs> อาจจะเยอะไปไหม
อาจจะเยอะไป
ครับ
อย่างที่เจ็ด
เจ็ดก็จะมีตรงคอนโซลนะฮะคอนโซลก็คืออาจจะต้องมีสีแดงแทรกเอาไว้เพื่อให้คนขับรู้สึกถึงความดุดันเวลาขับขี่อะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม เอาแล้วอย่างนี้แบบว่า ลายมิอุระของพวก Highlander จะมีด้วยไหม เดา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 ๆอ่ะ
ก็ คงจะต้องมีเข้ามาเพื่อให้คงคอนเซปต์ของลายมิอุระของอีซูซุรุ่นใหม่
มันเป็นเหมือน pattern เดียวกันอ่ะเนาะอืม
ใช่ใช่ใช่ครับ จะต้องมีแล้วก็ อาจจะแทรกอีกนิดนึงผมอาจจะเกี่ยวกับพวก
อืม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 
ในเขาเรียกว่า ในหน้าจอเนี่ยมันอาจจะต้องมีสัญลักษณ์
อืม
X เออเออเออเพราะว่าจอรุ่นใหม่
อ๋อไอตรงหน้าปัดปะ
อาจจะประมาณนั้นครับ
อืม
คิดว่าใช่นะ
เอาแล้วหน้าปัด
คิดว่า
จะเหมือนกับไอตัว Highlander ว่าที่มันสามารถเปลี่ยนได้อะ
อันนี้ไม่แน่ใจนะแต่โดยหลักๆคือหน้าจอของเราเนี่ยจะเป็นเหมือนกันหมดละก็คือสามารถดูข้อมูลการขับขี่หรือจะดูว่ารถเอียงรถ
อ๋อ อืมอืม อ๋อมันไอตัวไอซีรีส์เก่าก็มีอยู่แล้ว
อะไร ยังไม่มี
อ๋อยังไม่มี
แต่รุ่นใหม่คาดว่าจะต้องมีเหมือนกับรุ่นนี้ใช่ครับใช่ใช่
คาดว่านะครับอันนี้คาดว่าจะต้องมีนะน่าจะมี
แล้วก็ที่พิเศษผมก็ลืมไปว่า
อ่าอ่าอ่า
มันน่าจะเป็นที่ล้อแม็ก
อันนี้น่าจะมีเหรอ
ลายอาจจะเปลี่ยนไป
อันนี้น่าจะมีใหม่เหรอ
ลายอาจจะเปลี่ยนไปก็คืออาจจะเป็นสีดำนี่แหละแต่ว่าลายอะไรแค่นั้นเอง
อืม อืมอันนี้อาจจะเป็น8 จุดเลยนะ
เออใช่ใช่เพราะเราลืมเรื่องล้อแม็กไป
ใช่ปะถ้าเพิ่มล้อแม็กไปด้วย แล้วขอบล้ออะไรพวกนี้ขนาดพี่ว่าจะเท่าเดิมไหม
ผมก็คาดว่าน่าจะเป็นขอบ16เหมือนเดิมอยู่ครับสำหรับรุ่นไม่ยกสูงนะ
อืม อืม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 
แต่ถ้ารุ่นยกสูงก็เป็นขอบ18
อ่า
ของเขาอยู่แล้ว
ราคาจะเพิ่มขึ้นเท่าเดิมหรือน้อยลง อ่า
คำว่าน้อยลงน่าจะตัดทิ้งไปได้เลยนะครับ
น้อยลงนี่ไม่มีอยู่แล้วผมว่า
<laughs> ก็คือในตามธรรมเนียมก็คือในกรณีถ้ามีรุ่นใหม่ๆเพิ่มเข้ามาเนี่ย
อืม ครับ
ราคาอาจจะเหมือนเดิมหรือปรับขึ้นมีแค่สองอย่าง
อืม
แต่ที่พี่คิดไว้อาจจะต้องปรับขึ้น
อืม
แต่อาจจะมากหรือน้อยก็คาดไว้อยู่ที่ประมาณสัก5,000ถึง15,000
5,000 ถึง 15,000นะ
คิดว่าไม่น่าจะเกินนี้ครับ
เคยไหมเคยรุ่นใหม่ออกแล้วราคาเท่าเดิมเคยไหมอันนี้นิวไม่รู้
ก็เคยมีอยู่บ้างแต่น้อยน้อยครั้งน้อยครั้งคือแค่เปลี่ยนจังหวะเปลี่ยนรหัสรุ่นแต่ว่าด้วยสภาวะเศรษฐกิจอะไรเงี้ยอีซูซุก็ยังใจดีที่จะยังไม่เพิ่มราคาแต่ก็จะมีช่วงของมันนะฮะ
โอ้ยเคยด้วยนะ อืมอืมน้อยครั้งนะครับ อืม อืม อืมอืม อ่าอ่าอ่า
ก็คือช่วงโปรโมชั่นนะช่วงนี้ที่ยังไม่เพิ่มราคาแต่ถ้าเลยช่วงนี้ไปแล้วราคาก็อาจจะปรับเพิ่มขึ้น
อ๋อเรียกได้ว่าถ้าเกิด
เป็นช่วงโปรโมชั่นช่วงแรก
อันนี้ขายของถ้าเกิดจองช่วงเนี้ยอาจจะไม่ขึ้น
อ่าใช่ใช่ใช่
ช่วงแรกใน3 เดือนแรกไตรมาสแรก
คาดไว้คาดไว้
แต่ถ้าเกิดผ่านช่วง3 เดือนไปอาจจะขึ้นเป็น5,000ถึง 15,000 อืมโอเคโอเค
ประมาณนั้นประมาณนั้นหรืออาจจะขึ้นมาเลยก็ได้ก็ต้องดูว่า
อ๋ออันนี้เข้าใจได้
ทางอีซูซุเขาให้แคมเปญอะไรมา
อืม อันนี้เอาแบบว่าไอ้นี่เวอร์ๆเลยนะคาดว่าจะเป็นรถไฟฟ้ามีสิทธิ์ไหม
ผมว่าอาจจะมีสิทธิ์ไหมไม่มีแน่นอนคิดว่าไม่มี
จริงวะเนี่ยอ๋อนึกว่า นึกว่ามีสิทธิ์
ไม่มีครับยังไม่มีเพราะว่าถ้ามีมันก็จะเป็นการเปลี่ยนแปลงที่ครั้งยิ่งใหญ่มากแต่ว่า
อืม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 
โดยสไตล์ของเราถ้าจะมีก็อาจจะไปเกิดในรุ่นของพวกกระบะ ปกติก่อนใช่จะยังไม่มาสักทีเดียวใน X Series
ก่อน อืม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  อืม
หรือถ้ามาจริงก็เป็นอะไรที่แปลกใหม่มากๆแต่คิดว่าจะยังใช่ใช่แต่คิดว่าน่าจะยัง
อุ้ย แปลกเหมือนกันนะผมว่าเขาน่าจะโฆษณาใหญ่กว่านี้ เนาะ อืมอืมอืม
หรือเขาอาจจะซ่อนอะไรไว้หรือเปล่าอันนี้ต้องรอติดตาม
อันนี้เรายังไม่รู้เหมือนกันอันนี้ถือว่าเป็นคุยเล่นๆกันแล้วกัน
ใช่ ใช่
แล้วอ่ะเมื่อกี้ไฟฟ้าเนี่ยน่าจะไม่มีชัวร์แล้ว
ครับ
99.99% เลย
ครับ
แล้วเป็นตัวเครื่องยนต์2 2อะไรนะ2000
2.2 ใช่ไหมฮะ
2.2 อืม
ก็คาดว่าจะยังไม่มีเพราะว่าถ้า 2.2 มันใกล้เคียงเกินไปกับที่
อืมอืมอืม
วิเคราะห์ไว้ว่า 2.2 กับ 1.9 มันก็ห่างกันแค่ 300 ซีซี
อืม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 
ซึ่งถ้าการเลือกใช้งานลูกค้าก็อาจจะ รู้สึกไม่แตกต่างนะฮะเหมือนกับเครื่อง
อืมอืมอืม
1.9 กับ 3,000
ครับ
ฉะนั้นแล้วผมคิดว่า 2.2 คงยังไม่มีแน่นอน
แต่ว่าลือกันเยอะเนาะเห็นเขา
ก็อาจจะเป็นในเรื่องของอนาคต ถ้า 2.2 มาแล้ว
อืม
1.9 จะไปอยู่ที่เท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ย
อืม
ก็หรือจะเปลี่ยนเป็นไฟฟ้าหรืออะไร
อ่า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 
อันนี้เราไม่รู้
โอเคอ่ะสุดท้ายเลยพี่ปุ้ม รถเนี่ยจะเปิดตัววันที่เท่าไหร่นะ
วันที่ 30 มกราครับ
วันที่ 30แล้วถ้าเกิดลูกค้าที่ต้องการจะจองก่อนอย่างเงี้ยสามารถอย่างไรได้บ้าง
คือสามารถจองออนไลน์หรือโทรเข้ามาที่โชว์รูมหรือมาที่โชว์รูมจองเพื่อเอาคิวเป็นสิทธิ์แรกๆที่จะได้รับรถอาจจะได้ขับภายในเดือนกุมภาเลย
ครับ อืม กุมภาเลยโอ้ออกสิ้นเดือนมกรา
เพราะว่าเปิดตัว 30 ใช่
ก็กุมภาขับเลย
ก็ทำสัญญาไฟแนนซ์พอเราทราบราคาวันที่
อืม
30 เราทำสัญญาไฟแนนซ์ใช่ไหม
อืมอืม
แล้วก็ภายใน1อาทิตย์รู้ผลแล้วถ้าจังหวะมีรถเข้ามาพอดีอาจจะรับได้เลย
อืมอืม ได้เลย
อืม
อืมแล้วอย่างนี้แง้มๆหน่อยได้ไหมว่าส่วนลดหรือว่าโปรโมชั่นอะไรกับพี่ปุ้มอะไรอย่างเงี้ยเป็นยังไงบ้าง
ก็ถ้าโดยปกติตอนนี้เนี่ยทาง Isuzu เรามีแคมเปญพิเศษสำหรับครอบครัว
อืม ครับ
Isuzu ก็จะมีให้แน่ๆแล้ว10,000 บาทถ้าลูกค้าเคยใช้รถ
อืม
Isuzu
อืม
เป็นพ่อแม่พี่น้องเราเนี่ย
อืม
สามารถนำมาสำเนาเล่มมายื่นเราจะมีส่วนลดให้10,000
ครับ
บาทแน่นอนแล้วก็จะมีพิเศษการมาลงทะเบียนร่วมงานที่โชว์รูม
ครับ
เราจะให้ส่วนลดเพิ่มอีก5,000
5,000โอ้เป็น15,000แล้วนะ
ใช่ครับสำหรับ
อืม
รุ่นผมคิดว่ารุ่น X Series ก็จะประมาณนี้
ครับโอ้โหอย่างนี้ถ้าเกิด ราคาขึ้น15,000ก็ได้ลด15,000ก็เหมือนได้ราคารถเท่าเดิม <laughs> ได้เท่ารุ่นเดิมเลย
ใช่ใช่ใช่ ใช่
นะครับผมโอเคก็ประมาณนี้แล้วกันวันนี้เดี๋ยวถ้าเกิด
ได้เลย
รถตัวจริงออกยังไงเดี๋ยวให้พี่ปุ้มมารีวิวอีกทีหนึ่ง
ได้ว่ามีจุดที่เราวิเคราะห์ไว้ว่าเป็นอย่างที่ว่าไว้หรือเปล่า
นะครับ เออว่า จะตรงไหมไอ้7หรือ8ข้อที่เราว่ากันไปเนี่ย
ใช่ใช่
ก็เอาอย่างนี้แล้วกันเดี๋ยวคุณผู้ชมเนี่ยคิดว่ามีจุดไหนเปลี่ยนบ้าง
ครับ
ตรงกับเราไหมราคาตรงกับเราไหมลองคอมเมนต์ไว้ด้านล่างหน่อย
อ่า เราบอกได้ว่าจะเปลี่ยนประมาณกี่จุด
อืม
ใหญ่ๆหลักๆนะฮะ
ลองพิมพ์มาบอกลองพิมพ์มาบอกกันนะครับผมก็
ใช่ใช่ลองไปบอกกันไม่มีผิดไม่มีถูก
ยังไงขอฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับผมก็ความรู้ดีๆอย่างนี้แล้วก็ข่าวสารดีๆอย่างนี้นะครับผมกับ
ครับ ใช่ ก็ถ้ามีอะไรอัปเดตเราก็จะรีบมาแจ้งให้ลูกค้าทราบ ก่อนเบื้องต้น
อืมโอเคครับผมวันนี้ก็เท่านี้แล้วกันนะครับประมาณนี้แล้วกันนะครับผมกับพี่ปุ้มขอตัวลาไปก่อนนะครับโอเคครับสวัสดีคร
ครับ ได้ครับนิว สวัสดีครับ
ับ